ทุกคนครับเคยไหมครับที่คุณได้เล่นเกมผีกับพล็อตเรื่องที่ค่อนข้าง cliché มากๆเราตื่นขึ้นมาในสถานที่ที่ไม่รู้ว่าคือที่ไหนจำอะไรไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเราแต่ที่แน่ๆเราต้องหาทางหนีออกไปให้ได้วันนี้ผมมีเกมหนึ่งที่มีพล็อตแบบนี้เลยครับมาเล่นให้ดูอีกแล้วเกมนี้มีชื่อว่า Triple Hell ครับนรก 3 ชั้น อาจจะหนักกว่าเกมอื่นนะเกมอื่นอาจจะแค่นรกชั้นเดียวรอบนี้นรก3ชั้นเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่ตื่นขึ้นมาในสถานที่ที่ไม่รู้จักและจำอะไรไม่ได้เพียงแต่ว่าในสถานที่แห่งนี้เคยเล่าขานว่ามี ตัวตนบางอย่างอาศัยอยู่มากกว่าหนึ่ง เพราะฉะนั้นทางเดียวที่จะรอดจากที่นี่ให้ได้คือหนีครับ จะหนีสำเร็จไหมวันนี้เรามาติดตามมาพร้อมกันใน Triple Hell นรก3ชั้นถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ อะไรเนี่ย Easy Medium Hard Easy คือจะมีศัตรูแค่ตัวเดียว Medium คือจะมีศัตรู2ตัว Hard คือจะมีศัตรู3ตัวแบบ Unforgiving คือแบบว่า ยกโทษให้ไม่ได้เลยนะครับเอา Medium พอ ให้พอตื่นเต้นนะครับเพราะ Nutpinto ชอบความตื่นเต้น แต่ถ้าเลือก Hard จะเป็น3ชั้นนรก3ชั้น พระเจ้าช่วย ฉันรู้สึกไม่ดีเลยอ่ะฉันปวดหัว ปวดตา ฉันว่าฉันต้อง ใส่แว่น OPHTUS ซะหน่อยแล้วถ้าหากว่าคุณรู้สึกไม่ดีเหมือนตัวละครแล้วก็อย่าลืมหาแว่นกรองแสงดีๆมาสวมใส่สายตาเพื่อป้องกันแสงสีฟ้าหรือแสงใดๆก็ตามที่จะทำให้คุณปวดตามากๆเวลาจ้องจอคอมนะครับแว่นนี่ดีมากๆจริงๆรุ่นนี้ Nighthawk เห็นบอกว่าขายหมดสต็อกไปแล้วด้วยแต่สามารถเข้าไปสั่ง pre-order กันต่อได้เลยนะครับผมที่ลิงก์ด้านล่างนี้บอกไปว่านัทปิ่นโตแนะนำมาลดทันที100 บาทบอกว่าเป็นแว่นกรองแสงที่ดีที่สุดในตอนนี้ก็คงไม่เกินจริงเลยครับผมนะไปสั่งซื้อกันมานะครับเดี๋ยวผมเนี่ยดีขึ้นแล้วตัวละครดีขึ้นแล้วโอเคที่นี่มันที่ไหนกันแน่ห้องที่ตื่นขึ้นมาแล้วสภาพเหมือนกับ กองฟางนี่มันคืออะไรเนี่ย ถึงจะไม่รู้ว่ามันคืออะไรที่ไหน แต่ที่แน่ๆกูรู้แล้วว่ามีศัตรู2ตัวที่รวดเร็วเพราะกูเป็นคนเลือกเองกับมือในโหมด normal เหมือนจะเป็นสถานที่ที่ถูกจับมาหน่วงเหนี่ยวนะครับมีห้องหลายห้อง โอ้โกดังมาเนี่ย What มีทางขึ้นบันได เช็คด้านล่างก่อนไหม มีบันไดที่แบบว่าเปิด เหมือนทางลับด้วยนะครับเนี่ย ห้องกระพริบนี่มัน คืออะไรอ่ะ บันได ไม้กวาดเราเก็บ item อะไรไปใช้ได้ไหมครับ ทีวีด้วย น่าจะต้องขึ้นชั้นบนแล้วว่ะ ประตูห้องนี้เปิดไม่ได้ครับ ต้องหาความจริงที่ชั้น2สภาพเหมือน โรงพยาบาลครับ Objective มาแล้ว Find the way out ครับหาทางออกให้ได้ ด้วยความที่นัทปิ่นโตเป็นคนชอบหาข้อมูลด้วยไม่ใช่หาทางออกอย่างเดียว เพราะฉะนั้นถ้ารอบแรกตายก็คงไม่ต้องโทษกัน พี่อยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ต่างหากเลย They are insane ครับ Don't go near them พวกมันเป็นบ้าอย่าเข้าไปใกล้พวกมันถ้าหากว่าหลบหนีได้แล้วก็รีบเรียกตำรวจเลยนะเข้าใจไหม พวกมันเป็นบ้าไปแล้วพวกมันคือ อะไร ฮะเมื่อกี้กูเห็นอะไรแวบๆใช่เมื่อกี้กูต้องเห็นอะไรแวบๆแน่ๆ สังเกตไหมครับว่าเกมผีส่วนใหญ่จะมีคนเขียนโน้ตทิ้งไว้ในสถานการณ์ที่เราต้องหนีเอาชีวิตรอดเอาจริงไม่มีใครเขียนโน้ตหรอก มีแต่เกมนี่แหละที่เขียนโน้ต
Oh no!
What the fuck is that? หลบได้ไหมซ่อนได้ไหมปิดไฟฉายได้ไหม ไฟแดงหน้าห้อง เฮ้ยโอ้ยเชียอะไรเนี่ย เหมือนมัมมี่เลยอะจบแล้วครับ เอาใหม่เอาใหม่ เรารู้แล้วว่ามีพวกบ้าๆอยู่ที่นี่แต่ไม่คิดว่าจะเป็นมัมมี่นะครับผมจะหนีไปจากที่นี่ให้ได้ผมไม่ยอมแพ้แน่
Sama ng pakiramdam ko.
เกมที่ไม่มีพล็อตเรื่องแบบนี้ เกิดอะไรขึ้นกันนะ ทำไมถึงมีเมาส์โผล่ขึ้นมาในจอฉันด้วยฉันจะพร้อมกลับมาอีกรอบฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย
Nasaan ako?
Why am I don't know
Teka,
ที่นี่มันคืออะไรอ่ะ
anong lugar to?
ข้างนอกมีไฟแดง เลี้ยว เราใช้ speed ครับในเมื่อมันวิ่งเร็วเราก็ต้องวิ่งเร็วเหมือนกัน ไฟแดงไปทางนั้น เราเลี้ยวมาทางนี้ ไฟแดงอยู่ตรงนั้นเหมือนกัน มันเห็นเราแล้ว fast แค่ไหนครับโอ้เร็วเว้ย เร็วจริงเร็วอยู่ข้างใน ไม่นะ ความเร็วเราอะวิ่งหนีมันทันนะแต่ว่าห้องส่วนใหญ่ตันแล้วก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าไม่มีที่ให้จู๊กเท่าไหร่อย่าเลี้ยวเข้าห้องผิดแค่นั้นแหละครับวิ่งตามทางเดินน่าจะหลบง่ายกว่ากูต้องไปทางไหนเพื่อจะไปจากที่นี่
Anong lugar to?
ฉีกซ้ายมีอีกตัว มีที่จุกตรงนี้มีที่จุก มีที่ให้กูจุก ขึ้นข้างบน ข้างบนอีกวะ หายแล้ว โอ้ my god ตาย ไอ้เหี้ยมีกำแพงมีรูแต่เข้าไม่ได้ชิบหายมีทางขึ้นข้างบนว่ะแปลว่าต้องขึ้นข้างบนแล้วครับ Triple Hell นรก3ชั้นอ๋อเดี๋ยวเพิ่งนะหรือว่ามี3ชั้นชั้นใต้ดินชั้น1ชั้น2เราจะต้องขึ้นชั้น2ครับ โอ้ฉันรู้สึกไม่ดีอีกแล้วฉันโดนมัมมี่ตบ2รอบแล้วให้ไฟแดงผ่านหน้าห้องเรา มันไปไหนแล้วเราขึ้นชั้นบนกัน โอ้ วิ่งมั่ววิ่งมั่ว ห้องน้ำล็อกฉันต้องหากุญแจ ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ให้วิ่งโง่ๆแล้วครับ กุญแจ ในบ้านที่ใหญ่โตขนาดนี้เนี่ยนะ ให้กูหากุญแจเหรอ ชีต โห อย่างกว้างเลย แถวนี้ป่ะนะ เหมือนห้องทำงานน่ะ ห้องทำงานก็น่าจะมีกุญแจป่ะ กูสาหลุดพ้นจากมัมมี่ เอ๊ะ แจมาแล้ว กุญแจมาแล้ว สัตว์น่ากลัวน่ากลัว น่ากลัวน่ากลัวรีบวิ่ง ไม่ใช่เหรอวะ ห้องน้ำห้องไหนวะ ได้แล้วนี่ไง เข้าห้องน้ำเพื่อ คีมตัดเหล็ก เอาไปตัดอะไรวะ ตัดอะไรวะ ทำไมเสียงเหมือนผีมันเห็นกูแล้ววะ เอาไปตัดอะไร ศาสตร์มันมาแล้ว ตัดอะไรบอกกูที ตัดมึงได้ไหม แม่งเอ้ย เอาไปตัดอะไรวะแต่รู้แล้วครับว่าต้องใช้ bolt cutter แน่ๆครับ ยังเล่น medium เหมือนเดิมไม่ถอดใจไม่ยอมแพ้แต่ว่างั้นเราสำรวจชั้นล่างก่อนดีกว่าครับผมว่า bolt cutter หรือว่า
Sama ng pakiramdam ko.
ห้องใต้ดินเหรอมีอะไรให้ตัดวะ ไอทางลับ บนหัวป่ะวะ
Nasaan ako?
ตัดอะไรวะ มีอะไรให้ตัดวะแถวเนี้ย
Teka, anong lugar to?
โอ้นี่ที่ไหน นี่วะ ไม่น่านะ ตัดอะไรวะ โดนแล้วไอ้เหี้ย แอบในส้วมอ่ะ ไม่พ้นน่ะ ฉันเล่นเกมอะไรอยู่เนี่ย ตอนนี้นิ้วเริ่มเอียงไปทางซ้ายแบบจะไปกด easy แล้ว เริ่มรำคาญผีจริงๆผีเดินเป็น pattern เลยนะ เดินเป็น pattern มากๆแต่พี่ใจร้อนเนี่ยอ่ะเดี๋ยวรอบนี้ พี่ใจเย็นลง
Sama ng pakiramdam ko.
มาไปทำธุรกรรมก่อน กุญแจห้องน้ำ ปึ๊บ เสียงเหมือนกูจะโดนเลย ก็ได้กุญแจมาแล้วไง หอย ครีมตัดเหล็ก ไปมึงขึ้นไปทางไหนก็ได้ไป การขึ้นชั้นสองไม่ใช่เรื่องยากสำหรับผมอีกต่อไปแต่ว่า ทางนั้นหนึ่งตัวล่ะ ฉันต้องหาอะไรบางอย่างเพื่อเปิดมัน ก็กูก็ได้ bolt cutter มาแล้วไง Bolt cutter เอาไปเปิดอะไรวะ โอ้ตรงนั้นมีห้องไปอีก เพิ่งเห็น จุกได้ไหมอะหลบได้ไหมเกมเนี้ยก้มไม่ได้เหรอ ผีแดงเดินมาแล้วครับ มันเดินไปเราก็จะสวนมัน ไปในทางที่มันเดินมา Bolt cutter เหรอ นี่ไง ตัดเร็ว เจออะไรอีก แฉลง งัดดิ งัด งัดก็จบแล้วเปล่า ประตูอยู่ไหนวะ นี่ไง จบแล้วเปล่า คุณหนีรอดแล้วเกมนี้ สนุกมากเลย แบบนี้3ตัวก็ไหวนะเอาจริงตอนนี้นิ้วเริ่มเอียงไปทางซ้ายแบบจะไปกด easy แล้ว เริ่มรำคาญผี Triple Hell นรก3ชั้น เริ่มเกมแบบไม่รู้อะไร แล้วก็จบเกมแบบไม่รู้อะไร เอาเป็นว่าพวกมันเป็นบ้าไปแล้ว อย่าลืมออกไปแจ้งตำรวจด้วย โทรเลยไหมฮัลโหลครับคุณตำรวจครับ ใครก็ได้ช่วยแจ้งจับเกมนี้หน่อยครับผม จบแล้วเกมนี้หวังว่าใครที่ชอบวิ่งไล่จับน่าจะชอบเกมนี้แหละครับ แต่สำหรับผมผมว่ามันโล่งโจ้งไปหน่อย แล้วมันก็ไม่มีลูกเล่นอะไรเลยเหมือนแบบ ให้เรามาอยู่ในสถานที่กล่องสี่เหลี่ยม โยนหนูลงไป2ตัววิ่งจับเรา แล้วเราก็คอยหลบคอยซ่อนหาของอะไรเงี้ย Triple Hell นรก3ชั้นนะครับ เป็นนรกสำหรับผู้เล่นจริงๆ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ 3ชั้นเลย งงที่1งงที่2แล้วก็งงที่3ไปด้วย